แต่ว่าบริษัทเราบิกหนึ่งคนที่ทะามาทําที่นี่หนึ่ง,ค,ททงคุณไม่จะเป็นต้องลงทุนสินค้าคือไม่ต้องซื้อสินค้าไปกองไว้ที่บ้านหลักห้าร้อยชิ้นพันชิ้นไม่ต้องเพราะที่นี่ไม่มีตัวแทนโอเคที่นี่ไม่มีตัวแทนทีนี้นะใครก็ตามที่อยากจะทําธุรธกิจนะใครก็ตามที่อยากจะทําธุรธกิจอยากจะมีรายได้ แค่มี ID ในดอปปิ้ก็สามารถสร้างรายได้ได้แล้วนะจำไว้แลเพื่อนแค่มี ID ก็สามารถสร้างรายได้ได้แล้วโดยที่เราอยู่ที่ไหนก็สามารถทำได้จะนอนอยู่บนที่นอนก็ทำได้จะขี้อยู่ก็ทำได้จะกินเหล้าอยู่กับเพื่อนก็ทำได้จะอยู่ที่ทำงานก็ทำได้นะทักเบรกก็ทำได้ คือคุณอยู่ที่ไหนคุณก็ทำได้คุณแค่มีมือถือหนึ่ง